รายการนี้มีบทบรรยายภาษาไทยเพื่อโอกาสในการรับชมของผู้พิการทางการได้ยิน
สวัสดีค่ะ พบกับรายการพลเมืองเด็กนะคะ สารคดีเรียลิตี้เสริมทักษะชีวิต เด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูดี แต่จะให้ดูดีดูดีกว่านี้ต้องดูกันทั้งครอบครัวนะคะ วันนี้ค่ะเรายังอยู่กับน้องๆทั้ง หก คนในภารกิจพลเมืองเด็ก Survivor นะคะท่ามกลางอ้อมกอดของขุนเขาและผืนป่าณบ้านคลองเรืออำเภอพะโต๊ะจังหวัดชุมพรค่ะ แล้ววันนี้นะคะพวกเขาจะได้ลับสมองประลองปัญญาท้าทายความสามารถและเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นด้วยค่ะ ภารกิจนี้คืออะไรนะคะ และเขาจะฝ่าด่านแสนหินนี้ไปได้หรือไม่ ร่วมลุ้นและเชียร์กับพวกเขาได้ในพลเมืองเด็กวันนี้ค่ะ
สามสหายผจญต้นน้ำ
เมื่อตอนที่แล้วที่ทีมสามสหายผจญต้นน้ำและทีมคลองเรือมหาสนุกได้ประลองฝีมือการทำอาหารพื้นถิ่นในยุทธภูมิกระทะแตกตะหลิวหัก
อร่อยไหมคะ
โอ้โห ซึ่งผลการแข่งขันปรากฏว่า ทีมสามสหายผจญต้นน้ำเป็นฝ่ายกุมชัยชนะไป ทำให้คะแนนสะสมในตอนนี้ทีมสามสหายผจญต้นน้ำเป็นฝ่ายนำอยู่ถึงสามต้นไม้หรือสิบห้าคะแนนครับ และในวันนี้จะเป็นอีกหนึ่งเกมการแข่งขันที่ต้องใช้ทั้งสติปัญญาความคิดสร้างสรรค์และการร่วมแรงร่วมใจกันทำงานของทุกคนภายในทีมโดยภารกิจที่ว่านี้จะเกี่ยวข้องกับคลองสวยน้ำใสไหลเย็นแห่งนี้และเสบียงอาหารที่มอบหมายให้แต่ละทีมดูแลครับ ตรงนี้นะครับพี่ก็จะมีอีกหนึ่งภารกิจให้พวกเราได้ร่วมกันทำภารกิจของพี่ก็คือให้พวกเรานะครับขนเสบียงที่เราติดตัวมาเนี่ยแหละครับข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง โดยที่พวกเราห้ามถือ ห้ามเปียก ทำยังไงก็ได้โดยพี่มีอุปกรณ์ที่ให้พวกเราเลือกใช้วางอยู่ตรงหน้า
แล้วตัวเราต้องไปด้วยป่ะครับ
อะไรนะ
ตัวเราต้องไปด้วยป่ะครับ
ตัวของพวกเรานะครับที่ให้สามารถเดินข้ามไปฝั่งนู้นได้แต่ว่าของเนี่ยห้ามถือไป ใช้สิ่งเหล่านี้ที่วางอยู่ตรงหน้าเนี่ยแหละครับให้เกิดประโยชน์ให้มันสามารถ นำเจ้าสิ่งสัมภาระที่เรานำมาเนี่ยนะครับข้ามคลองนี้ไปให้ได้ อุปกรณ์ที่เตรียมไว้ให้น้องๆหลักๆก็จะมีไม้ไผ่สี่ลำต้นกล้วยสี่ต้นซึ่งมีคุณสมบัติที่สามารถลอยน้ำได้แต่ว่าไม้ไผ่จะลอยได้ดีกว่าต้นกล้วยครับทีมใดที่รู้ความลับนี้และเลือกไม้ไผ่ได้ก่อนทีมนั้นจะได้เปรียบทันทีเพราะฉะนั้นเกมนี้จะได้เห็นวิธีการเชื่อมโยงระหว่างโจทย์ปัญหากับอุปกรณ์ที่มีให้อย่างจำกัดด้วยครับ ทีมใดส่งเสบียงได้เร็วที่สุดจะเป็นผู้ชนะครับและรับไปเลยสามต้นไม้หรือสิบห้าคะแนนครับ อ่ะทุกคนรับทราบภารกิจแล้ว ทราบนะครับ เลือกเลยว่าจะใช้อะไรบ้าง พอเปิดโอกาสให้เลือกอุปกรณ์เท่านั้นแหละครับทีมสามสหายผจญต้นน้ำก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงลงมือเลือกสิ่งที่คาดว่าจะใช้ทันทีโดยไม่มีการตกลงกับเพื่อนอีกทีมก่อนครับ
ไฟสามอันนี้หนึ่ง เชือกเอามาแล้ว
ขณะเดียวกันทีมคลองเรือมหาสนุกก็ยังคงรักษามาตรฐานคนพูดน้อยแต่แต่ยืนคอยให้เพื่อนๆเลือกอุปกรณ์กันไปก่อนครับเกิดอะไรขึ้นเนี่ย <laughs> ทำไมเรา เราไม่เลือกอุปกรณ์หรือว่าไม่คุยกับทีมนู้นเลยปล่อยให้ทีมนู้นจัดการอย่างเดียวเลยล่ะครับ
ก็เราก็จะใช้ของที่เหลือตรงนี้ก็ได้
แล้วเราเสียเปรียบไหมอย่างนี้ในเพื่อนเพื่อนเลือกไปก่อนแล้ว
เสียเปรียบ
เสียเปรียบเลยนะ ถึงแม้จะรู้ว่าทีมของตัวเองเสียเปรียบแต่ทั้งสามคนก็ยังคงนิ่งเฉยปล่อยให้ทีมสามสหายผจญต้นน้ำเดินหน้าเปลี่ยนอุปกรณ์ตามที่ตัวเองต้องการครับ
เอาไอ้เนี่ยมาติดกันใช่ไหมแล้วเราก็ผูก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 ให้แน่น นะไม่ได้ไม่ได้เอาใส่เชือกร้อยอ่ะ
มันจะหล่นกลางทาง
ไม่ใช่นี่เอา
ร้อย เนี่ยมันจะมีรูอยู่นี่
นี่ นี่
มันจะมีรูอยู่
แล้วเราก็
หนึ่งสองสามแล้วก็มัดอ่ะ
ตัดครึ่งเฮ้ยอันเดียวมันเฮ้ยเอาอันนั้นมาเลยดีกว่าเอานี้ไปให้เขา
มัดใส่สอด
ตอนนี้สถานการณ์ดูเหมือนว่าทีมสามสหายผจญต้นน้ำจะได้เปรียบขึ้นเรื่อยๆในขณะที่ทีมคลองเรือมหาสนุกก็ยังคงนิ่งเฉยไม่ได้โต้แย้งใดๆครับพฤติกรรมต่างๆที่แสดงออกมาของน้องทั้งสองทีมแสดงให้เห็นถึงอะไรบ้างคุณหมอจะวิเคราะห์ให้ฟังครับ
คือทีมของการ์ตูนเนี่ยเขาอยู่ในโลกแห่งการแข่งขันนะชัดเจนมากเลยเวลาที่เริ่มต้นขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเขาก็ชิงพื้นที่ไปก่อนหมดเลยเรียกว่าคว้าอะไรได้ก็คว้ากันเต็มที่เลยในขณะที่ทีมอุปอิบนี่จะเห็นว่ายังยืนงงมากๆเลย แล้วก็ในขณะเดียวกันก็ก็เหมือนตกอยู่ในภาวะเหมือนโลกแห่งภาวะจำยอมนะซึ่งบ่อยครั้งที่หลายครั้งที่เราจะเห็นนะว่าชาวบ้านเองก็อยู่ในลักษณะแบบผู้ถูกกระทำยอมให้คนไขว่คว้าสิ่งต่างๆเหล่านี้ไปหมดคือสองทีมเนี่ยจะเห็นอยู่ชัดเจนเลยนะว่าทักษะในการต่อรองเนี่ยไม่มีไม่ว่าจะเป็นทีมของการ์ตูนหรือว่าทีมของอุปอิบโดยเฉพาะทีมของอุปอิบเนี่ยต้องฝึกมากขึ้น อีกสิ่งหนึ่งที่ไม่มีทั้งคู่เลยก็คือการทำงานเป็นทีม เวลาที่ทำงานเป็นทีมเนี่ยถ้ามาดูกรณีของการ์ตูนเนี่ยแม้ว่าสามคนเนี่ยเข้ามามีบทบาทร่วมกันหมดช่วยกันหยิบคว้าของก็จริงเนี่ยแต่การทำงานเป็นทีมเนี่ยมันมีไม่ใช่การทำงานด้วยกันอย่างเดียวฮะมันต้องมีโครงสร้างของการทำงานเป็นทีมด้วยมีทั้งบทบาทของภาวะผู้นำมีทั้งบทบาทของภาวะผู้ตามนอกจากบทบาทแล้วก็ยังต้องมีการพูดคุยกันมีการวางแผนมีการวิเคราะห์มีการตกลงซึ่งกันและกัน แล้วก็เตรียมการเมื่อเตรียมการเสร็จแล้วก็ต้องลงมือทำ
จากคำแนะนำของคุณหมอผมจึงเข้าไปกระตุ้นให้ทั้งสองทีมได้คิดเป็นระบบมากขึ้นและมีการทำความเข้าใจกันภายในทีมให้มากขึ้นด้วยครับอย่างนี้เอาอย่างนี้ดีกว่าตอนนี้นะครับพี่มองว่าพวกเราเนี่ยยังไม่รู้ว่าเราจะทำวิธีไหนเพื่อที่จะขนสัมภาระของเราเนี่ยข้ามไปใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยไม่รู้ว่าเราจะใช้อะไรบ้างใช่ไหมพี่เปิดโอกาสให้หัวหน้าทีมเนี่ยได้แสดงความเป็นหัวหน้าทีมนะครับ มาคุยกันดีกว่า คุยกับลูกน้องให้ชัดเจนว่าเราวางแผนว่าจะทำอะไร แล้วจากนั้นเนี่ยค่อยมาเลือกอุปกรณ์
รู้แล้วรู้แล้ว
นะครับอ่ะคุยกันเลย
เราจะทำแพแล้วเราก็เอาของวางไว้บนแพ
แล้วเราจะใช้ทำอะไรทำถึงจะดีอ่ะ
แล้วแต่อะไรก็ได้
ถ้าเกิดว่าเราใช้ถ้วยกล้วยทำมันจะลอยน้ำไหมท็อป
ลอย
แล้วมันจะ
ลอยดีกว่าไม้ไผ่ไหม
ไม่ค่อยดีเท่าไม้ไผ่
ถ้าเกิดเราเอาสองอย่างมารวมกันอ่ะ
ก็เหมือนเดิม
งั้นเราก็เอาไผ่สองแล้วก็กล้วยสองนะผสมกัน จะได้ยุติธรรมไปเลย
เอาเดี๋ยวคิดออกแล้วเอาต้นกล้วยไผ่แล้วตัดเป็นครึ่ง
ไม่ต้อง
กล้วยอย่าเพิ่งดิ
ต้นกล้วยต้นกล้วยมันทำง่ายเจาะรู
ถ้าไผ่ตัดครึ่งมันจะเล็กไง เราเอาใหญ่ๆ
แต่ต้องคิดด้วยมันหนัก
หนักก็ไม่ใช่
มันจะลอยข้ามได้
มันลอยมันข้ามได้เว้ยเพราะว่า เนี่ยมันก็แข็งแรงอยู่หรอกเพราะไผ่มันลอยปะล่ะมันก็ลอยอยู่ไหม
สรุปทีมนี้จะเลือกใช้ไม้ไผ่หรือว่าใช้
อย่างละสองครับอย่างละสอง
อย่างละสองอ่ะ
จะได้ไม่เอาเปรียบซึ่งกันและกันครับ เอาอย่างใดอย่างหนึ่งเดี๋ยวเพื่อนเขาแบบไม่ชอบทำไมเอาแต่อย่างใดอย่างหนึ่งล่ะ
เยี่ยมไปเลยครับที่ทั้งสองทีมเลือกเอาความยุติธรรมเป็นตัวตั้งทำให้ไม่มีทีมไหนได้เปรียบเสียเปรียบในเรื่องอุปกรณ์ตอนนี้ก็เหลือแต่วิธีการจัดการเท่านั้นแล้วล่ะครับ
แล้วตกลงจะใช้ของเท่านี้ใช่ไหมใช่เขาก็จะใช้เท่านี้ได้
งั้นเริ่มทำแล้วกัน
เมื่อตกลงแบ่งอุปกรณ์กันอย่างลงตัวแล้วทีมคลองเรือมหาสนุกก็แยกตัวออกมาประกอบแพอยู่อีกฟากหนึ่งครับโดยมีท็อปซึ่งเป็นคนในพื้นที่รับหน้าที่เป็นฝ่ายบู๊ทำทุกอย่างเองได้โดยไม่ต้องพึ่งแรงผู้ใหญ่และมีคิวและอุ๊บอิบคอยช่วยหยิบนู่นจับนี่อยู่ข้างๆอย่างเงียบๆครับ